สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel วันนี้ก็เดินทางมาถึงใน part ที่ 4 ของเราแล้วเนาะทุกคนสำหรับ Database และการ Relation ซึ่งในส่วนของ Database ของ Adalo เนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกของเขาเป็นชื่อเล่นว่า Collection ในส่วนของ Column เนี่ยเราจะเรียกว่า Property ซึ่งถ้าเราทำการ add property ไปจะมีรูปแบบการทำงานทั้งรูปแบบ text number true and false date and time date image file สุดท้ายก็คือ location ซึ่งจะมีรูปแบบพิเศษอยู่อีก 3 รูปแบบนั่นก็คือในส่วนของ relationship ซึ่ง relationship เนี่ยจะมีหมวดหมู่ย่อยด้านในเมื่อเราทำการเลือก database แล้ว อย่างเช่น เดี๋ยวเราจะทำการเลือกในส่วนของ CMS แล้วเราจะ relation ในส่วนของบล็อกหรือข้อความที่เราโพสต์ลงไปเนาะ ตรงนี้เราได้มีการ add property หรือ column ขึ้นมา 1 อัน แล้วตั้งชื่อว่า title รูปแบบคือ text จากนั้นเราจะทำการ add property อีกครั้งหนึ่ง แล้วเลือกที่ relationship จากนั้นเลือกที่ user เพราะเราต้องการ relation กับ user ซึ่งตรงนี้เขาจะมีขึ้นมาบอกตรงนี้ว่าสี่เหลี่ยมตัว U นี่คือ user แล้วก็วงกลมสีส้มเนี่ยคือ CMS ก็คือชีตนี้ รูปแบบการ relation ของเขาจะแบ่งเป็น 3 แบบ 1 ผู้ใช้สามารถสัมพันธ์ได้กับหลาย CMS หรือหลายผู้ใช้สามารถสัมพันธ์ได้กับแค่ 1 CMS หรือหลายผู้ใช้สามารถสัมพันธ์ได้กับหลาย ๆ relationship ของ CMS ซึ่งอันนี้สำหรับผู้ที่เริ่มต้นอาจจะมีความงงนิดหน่อย อันเดี๋ยวเราเลือกเป็นแบบแรกเนาะหนึ่งผู้ใช้สามารถสัมพันธ์ได้กับหลาย relationship ของ CMS แล้วก็กด done เลย ตรงนี้มันจะ relationship ในส่วนของ property ที่อยู่ใน collection ของ user ให้เราอัตโนมัติด้วยนะ ตรงนี้ โอเค จากนั้นกด save และในส่วนถัดไปเราจะ relationship ในส่วนของ CMS เหมือนกัน เราจะ relation ว่าใครที่ทำการถูกใจและคอมเมนต์ไว้บ้าง ซึ่งตรงนี้เราจะทำการ add property เข้าไป <coughs> ซึ่งตรงนี้เราจะทำการ add ในส่วนของ property relationship เข้าไป แล้วเลือกที่ในส่วนของ comment จากนั้นเมื่อเลือก comment แล้วอ่ะ เราจะต้องมาอ่านในส่วนของข้างบนนี้ใหม่เนาะ ตัว C สี่เหลี่ยมคือ comment ตัว C วงกลมคือ CMS ซึ่ง 1 CMS สามารถมีได้หลายคอมเมนต์ เราจะต้องเลือกรูปแบบเป็นรูปแบบนี้ รูปแบบที่ 2 จากนั้นกด done โอเค เราได้คอมเมนต์ละ เราจะต้องมีในส่วนของถูกใจหรือไลค์ด้วย เราก็ทำการ add property เลย แล้วเลือกในส่วนของ relationship เหมือนเดิม แล้วเลือกที่ like CMS จากนั้นเราก็อ่านคอมเมนต์ตรงนี้ L คือ Write C คือ CMS เราจะเลือกในส่วนของ 1 CMS สามารถ write ได้มากกว่า 1 write เราก็กด done เลย โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คที่ในส่วนของ Like และ Comment เนาะ เดี๋ยวเริ่มที่ Like ก่อน ในส่วนของ Like เนี่ย เราจะทำการเพิ่ม property ขึ้นมา แล้วเลือกเป็น relationship จากนั้นเลือกที่ในส่วนของ user แล้วอ่านคอมเมนต์ที่เขาเขียนไว้ให้เราว่า สี่เหลี่ยม U คือ user L คือ write CMS หนึ่งผู้ใช้สามารถ write ได้มากกว่า 1 CMS ในส่วนของอันแรกนี่นะ แล้วก็ในส่วนที่ 2 คือ หลายผู้ใช้สามารถ write ได้แค่ 1 CMS ซึ่งอันเนี้ยเราจะเลือกเป็นรูปแบบที่ 1 เนาะ คือ 1 ผู้ใช้สามารถ write ได้หลาย CMS แล้วกด done เลย โอเค จากนั้นเดี๋ยวไปในส่วนของคอมเมนต์แล้วทำเหมือนกันเลย add property relationship และเลือกที่ user และอ่านที่คอมเมนต์ของเขา ซึ่งเราจะเลือกไปรูปแบบที่ 1 เหมือนกัน แล้วกด done โอเค เราก็จะได้ในส่วนของฐานข้อมูล ที่มีการ relationship เพื่อทำความสัมพันธ์กันข้าม collection เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ collection และการใช้ database เนี่ย เพื่อนๆ ค่อยๆทำค่อยๆดูทำตามทีละขั้นตอน อย่าเพิ่งดัดแปลงฐานข้อมูลของเรา แล้วก็อย่าเพิ่งประยุกต์ไปทำแบบอื่นเนาะ ให้ทุกคนลองทำตามแบบของเราก่อนสัก 1-2 รอบ เพื่อทำความเข้าใจกับ collection และการ relation ของมัน ซึ่งถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วเพื่อนๆก็จะสามารถประยุกต์และนำไปใช้ต่อยอดเป็นรูปแบบอื่นได้เนาะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังสนใจในการพัฒนาแอปพลิเคชัน และพอร์ตลง Store ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และพบกับเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย